สวัสดีค่ะ วันนี้ ป้าแอ๋วซื้อกล่องสุ่มมาให้เป็น sario ค่ะ และมีหกตัวนะคะ เรามาแกะกันเลยค่ะ
เลือกเอาดิ ไม่ใช่ไม่ใช่วันนี้
ตอนนี้ นี่ค่ะ
ขอเลือกก่อน
นั่งลงค่ะลูกนั่งลง
นี่ค่ะ
มาหนูอยากหยิบกล่องนี้ เอากล่องก่อน
โอเค
อ่านั่งนั่งแกะเลยค่ะ
ไปแกะกันเลยนะคะว่าเราจะได้ตัวอะไร
อ่าหมาม้าเอาวางให้อ่ะ
ว่าเราจะได้ตัวอะไรนะคะ
เราจะได้ตัวที่ชอบนะ ดูบัตร ไอมันไม่มีบัตร ต้องดูเอง
อืม
ได้ตัวอะไร
ไม่มีบัตรจริงด้วยมันอยู่ในถุง
แกะเอาเลยค่ะ
แกะยากจังเลย อีมันยา
จะได้อะไรนะอ้าวเจ๊แอม
นายเมโลดี้
มาดีโรดี้
อ่ากล่องต่อไปเลยค่ะ
นี่ค่ะ
เอมี่ไปแกะกล่องใหม่เลยดีกว่า
อันนี้
นี่จีมันยา
เอาวางไว้ก่อนวางไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยเรียง
มันจะแล้ว
เอมี่นั่งลง อ่ามาม่าตัดให้ อืม
คิตตี้
ป๊อปป๊อมปุลิน
อืม
เราได้คิตตี้
เอาเร็วกล่องสุดกล่องเร็ว
กล่อง
กล่องสุดท้ายเร็ว
สวัสดีสวัสดี
อันนี้ตัวดีสุดหรือเปล่า โอ้
คุยามิ
อุ้ย
พยายามได้ไหม นะคะแกะให้หนูหน่อย
ลายตัวเลย
ตัวนี้อีกตัวหนึ่งต้องเป็น
ตัว secret
ทุกสิบเอ็ด
ไม่น้อยเป็นตัว ตัวนี้
Potato
โคช็อกโก
โพชักโก
ช็อกโก
อ่ะ โพชักโก เด็ก
เฮ้ยไม่มีตัว secret เลยอ่ะ
อื ม
นี่
อ่าเรียงให้เพื่อนๆดูสิ
อืม
พูดด้วยค่ะ นี่เราได้ครบทุกตัวเลยนะคะ
แต่ว่าเรายังไม่ได้ตัว secret
อืม อ่ะ เอาให้เพื่อนๆดูหน่อ
เดี๋ยวเพื่อนดูดูแล้วมันก็จะมีหลายตัวนะคะ
ย มีหกตัวเลยค่ะ
หกตัวแต่ว่ายังไม่มีใคร
มีหกตัว
จับดีๆใจ
ได้ตัว secret แต่ยังไงอ่ะ
อ่า โอเค วันนี้
วันนี้เราลาไปก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องไอวี่แอมมี่เยอะๆนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย